จุดหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นจุดที่หลายๆคนอาจจะเป็นห่วงก็คือเรื่องของตัวบานพับแล้วก็จุดหมุนของตัวเครื่อง VAIO Fit นะครับซึ่งแน่นอนว่า Sony ก็ได้ทำการทดสอบแล้วก็ทดลองก่อนที่จะนำออกมาขายจริงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงทนทาน ถ้า ทดสอบเบื้องต้นนะครับจากเจ้าตัวบานพับเดิมนะครับก็จะมีความยาวกว่าปกตินะครับ แล้วก็ค่อนข้างแน่นนะครับในการที่เราจะพลิกไปมานะครับก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการใช้งานในลักษณะปกติ และเจ้าตัวบานพับที่แบ่งครึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคพิเศษเฉพาะของ Sony นะครับจะไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นๆที่ใช้เป็นบานพับแต่ของ Sony จะใช้เป็นวัสดุชนิดพิเศษที่ทำเป็นเหมือนกับยางตรงนี้นะครับซึ่งทำให้สามารถพลิกไปมาได้อิสระนะครับ แล้วก็ไม่มีเสียงของชิ้นส่วนนะครับไม่มีชิ้นส่วนที่เป็นอันตรายต่อตัวหน้าจอนะครับ ซึ่งถ้าเราดูจากทางด้านข้างนะครับเนี่ยครับก็จะเห็นว่ามันจะเป็นเหมือนกับตัว แผ่นยางสีดำๆนะครับตลอดยาวไปตลอดตรงนี้นะครับ ก็ทำให้การพลิกเนี่ย ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับถ้าเกิดมีเฉพาะตรง ด้านซ้ายหรือว่าด้านขวานะครับก็จะทำให้เกิดรับภาระหนักนะครับ แล้วก็แน่นอนครับความแข็งแรงทนทานเราลองพิสูจน์กันคร่าวๆก็ได้ครับผมก็ยกขึ้นมาอย่างเงี้ยครับก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ รวมถึงถ้าเกิดสมมติพลิกขึ้นมาจริงๆแล้วยกขึ้นมามันจะมีโอกาสในการขาดหรืออะไรไหมนะครับก็สามารถยกแล้วก็เขย่าได้นะครับ ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ เขย่าไปมานะครับ ตัวเครื่องเป็นอลูมิเนียมมีความแข็งแรงทนทานนะครับตัวบานพับมีความแข็งแรงนะครับก็หมดกังวลได้นะครับเพราะบางครั้งเราอาจจะมีอุบัติเหตุในการที่เราหมุนแล้วเราก็ยกขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับตัวบานพับแล้วก็ตัวหน้าจอก็ยังไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยนะครับพลิกกลับมานะครับพอกดปุ่มโฮม ก็จะกลับไปที่หน้าเดิมก็คือใช้งานได้ปกติไม่เสียหายครับ ก็บานพับเราแข็งแรงมั่นใจได้ครับไม่ต้องห่วงครับ